ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหาว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา บุคคล ย่อมสำคัญเห็นซึ่งหูว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็น ซึ่งเสียงทั้งหลายว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งโสตวิญญาณว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่ง โสตสัมผัส ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหาว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา บุคคล ย่อมสำคัญเห็นซึ่งจมูก ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่ง กลิ่นทั้งหลายว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่ง ฆานวิญญาณ ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่ง ฆานสัมผัส ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหา ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา บุคคล ย่อมสำคัญเห็นซึ่งลิ้น ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่ง รสทั้งหลายว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งชิวหาวิญญาณว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งชิวหาสัมผัสว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราบุคคลย่อมสำคัญเห็นซึ่งกายว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งกายวิญญาณว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งกายสัมผัสว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราบุคคลย่อมสำคัญเห็นซึ่งใจว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งธรรมทั้งหลายว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งมโนวิญญาณว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราย่อมสำคัญเห็นซึ่งมโนสัมผัสว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมสำคัญเห็นซึ่งตัณหา ว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ภิกขุทั้งหลาย ก็ปฏิปทาอันให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ มีอยู่อย่างนี้คือ บุคคล ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งตา ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งรูปทั้งหลายว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งจักขุวิญญาณว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งจักขุสัมผัส ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งตัณหาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา บุคคล ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งหูว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งเสียงทั้งหลายว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่ง โสตวิญญาณ ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งโสตสัมผัส ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดี ซึ่งตัณหาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา บุคคล ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งจมูก ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่งกลิ่นทั้งหลายว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่ง ฆานวิญญาณ ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นด้วยดีซึ่ง ฆานสัมผัส ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโตปะละโตทีโร วันนาโตปฏิภาณโต สุขาสตาตาเมธาวิสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ทีกายุยัสสวาโหติยัตถายัตตุปปาจติติ กาเลตทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจจรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทากินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนะตากินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยัตถะตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องผู้ประสบบุญใหญ่ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลาย นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ด้วยฐานะห้าอย่าง ฐานะห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อสวรรค์ สอง สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีล ซึ่งเข้าไปสู่สกุล สมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง สาม สมัยใดมนุษย์ทั้งหลาย กำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ สี่ สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมจำแนกแจกทานตามสติตามกำลัง ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่ ห้า สมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรม ในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใดมนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้น ย่อมประสบบุญเป็นอันมากด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้แล ต่อไปใช้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง สัพเพธัมมาอนัตตาในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ จิตมโนวิญญาณหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบหน้าที่สามร้อยหกสิบแปดข้อที่สี่ร้อย ข้อที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกโดยภิกขุสมเจต
ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคต จะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดาธรรมัตถิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพ สังขาราอนิจจา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่าย ว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ พระตถาคตจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมัตถิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพสังขาราทุกขา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่าย ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมัตถิตตาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือ ความที่ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่าย ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตา เอวัง
ทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อการละสัญโยชน์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงเป็นไปเพื่อการละสัญโยชน์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว